คิดให้ดีก่อนที่จะถ่ายรูปหรือทำคลิปหรือแบบแฟนชวนอ่ะเอ้ยเธอมาถ่ายรูปตอนมีอะไรกันไหมถ่ายรูปโชว์ว่าวิวถ่ายรูปหน้าอกให้เราดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ทุกคนก็คงน่าจะรู้จักไข่เน่ากันแล้วแหละสื่อทุกสื่อเนี่ยออกข่าวแต่ไข่เน่าไข่เน่าไข่เน่าใครที่ไม่รู้จักก็ได้รู้จักกันเลยค่ะถามว่าดีไหมพี่ฝนก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องรสนิยมทางเพศของแต่ละบุคคลนะแต่ในข่าวอ่ะมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเสพสองอย่างนะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไปเห็นยอดเงินของเขาแบบโอ้โหรายได้เดือนเป็นล้านหนูจะทำบ้างค่ะแบบนี้แม่หนูยังไงก็ต้องปลื้มค่ะแค่เอาเงินให้แม่ยังไงแม่ก็รับได้อยู่แล้วใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียนะถ้าเป็นเรื่องรสนิยมทางเพศอ่ะก็คือเขาทำกับแฟนเขาเขาไม่ได้ไปทำกับคนอื่นนะคะอันนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะแต่ที่นี่ประเทศไทยค่ะที่นี่เป็นเมืองพุทธค่ะทำไมพี่ฝนมองแบบนี้คะก็เพราะว่าที่นี่ยังไม่เปิดกว้างแบบนั้นนะคะเราก็อย่าเทียบประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะแต่พี่ฝนก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำสาธารณะด้วยนะเขาก็ทำเฉพาะคนที่จ่ายตังค์เข้าไปดูแต่ทีเนี้ยไอคนที่จ่ายตังค์เนี่ยแหละมันเป็นคนหาเรื่องให้เขานะมันไปดูดคลิปเขามาลงฟรีอ่ะข้อเสียของเรื่องนี้คืออะไรข้อเสียคือคนดูคุ้มคนทำไม่คุ้มนะจ่ายตังค์ดูคนเดียวแต่มาแพร่กันในกลุ่มไลน์เนี่ยดูกันอีกเป็นร้อยนะคะแล้วส่งต่อกันอีกเป็นพันเลยทีเนี้ยแทนที่คนที่เขาทำเขาจะได้รับเงินเต็มๆก็ไม่ได้รับเงินเต็มนะได้เงินครั้งเดียวคนอื่นมันก็ไปดูดมาลงอันนี้มันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่าเราจะทำคลิปลง TikTok ลง YouTube หรือว่าอะไรพวกเนี้ยสปอยหนังอะถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นหรือต่างประเทศตอนนี้ก็คือโดนจับแล้วนะคะสิ่งที่เราได้จากข่าวน้องไข่เน่าเนี่ยคืออะไรเรื่องเพศเป็นเรื่องสำคัญมากอยากจะให้เปิดกว้างไปเลยเปิดกว้างยังไงคะก็คือเราเนี่ยจะต้องสอนกันตั้งแต่แบบเด็กผู้หญิงอะมีเมนตอนไหนเราต้องสอนวิธีการป้องกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะน้องๆหลายๆคนน่ะ inbox มาถามพี่ฝนเยอะมากนะคะหนูยังไม่มีเมนเลยค่ะแต่หนูไปมีอะไรกับแฟนแล้วหนูจะท้องไหมคะหนูเป็นตกขาวค่ะหนูมีอะไรกับแฟนแล้วหนูเป็นตกขาวค่ะหนูเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นคือพี่ฝนอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนการเรียนการสอนใหม่นะคะน้องผู้หญิงเนี่ยมีเมนตอนไหนเนี่ยเราสอนวิธีการป้องกันได้เลยแต่ถ้าเป็นคนคนอายุเยอะๆอ่ะเขาจะบอกว่ามันเป็นการชี้โพงให้กระรอกใช่ไหมแต่สำหรับพี่ฝนไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะมันก็เหมือนกับเราสอนเด็กแปรงฟันน่ะทำไมเด็กต้องแปรงฟันถ้าไม่แปรงฟันฟันก็ผุไหมแต่ถ้าเราสอนเด็กแปรงฟันอย่างถูกวิธีอ่ะฟันก็ไม่ผุฟันก็ไม่เหลืองปากก็หอมเหมือนกันเด็กก็เหมือนกันนะคะเขามีความรักได้ไหมได้เด็กทุกคนมีความรักก็ไม่ได้แปลว่าเด็กทุกคนจะต้องอยากไปมีเพศสัมพันธ์เนาะแต่เขาสามารถเรียนรู้วิธีการป้องกันได้มันจะได้ไม่เกิดแบบชุลหุกแบบเออไปมีแล้วแล้วท้องแล้วก็ไปทำแท้งแล้วก็นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้นะพี่ฝนเนี่ยได้เข้าไปดูไลฟ์สดนะคะเขาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ท้องวัยเรียนแม่วัยใสอะไรอย่างเงี้ยพี่ฝนก็ได้พิมพ์คอมเมนต์ไปอ่ะมีมีคนพิมพ์คอมเมนต์ก่อนพี่ฝนนะคะเขาบอกว่าก็ทำแท้งถูกกฎหมายสิพี่ฝนก็เลยพิมพ์ไปแค่ว่าฝังยาคุมฟรีสิคะคนนี้ก็เลยมาต่อคอมเมนต์พี่ฝนโอ๊ยฝังยาคุมไม่ได้หรอกต้องทำแท้งถูกกฎหมายไปเลยคนที่บอกว่าอยากจะให้ทำแท้งถูกกฎหมายอะไรเงี้ยมันก็ความคิดเขาพี่ฝนก็คงไปแย้งเขาไม่ได้หรอกนะคะแต่สำหรับส่วนตัวพี่ฝนนะการทำแท้งถูกกฎหมายอ่ะมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุส่วนการแก้ที่ต้นเหตุก็คือสอนให้เด็กรู้จักการป้องกันเด็กผู้หญิงกินยาคุมยังไงถ้ามีเพศสัมพันธ์แบบฉุกเฉินแล้วเราจะต้องกินยาคุมแบบไหนมันถึงจะไม่ท้องอันนี้มันก็ต้องแบบสอนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะสำหรับพี่ฝนอะการทำแท้งมันคือปลายเหตุมากๆแล้วพี่ฝนก็ไม่เห็นด้วยกับการทำแท้งนะคะถึงแม้จะบอกว่ามันเป็นก้อนเลือดก็เหอะเออคือพี่ฝนก็นับถือพุทธเนาะก้อนเลือดนี้มันก็มีชีวิตไหมอะเออพี่ฝนก็สามสิบกว่านะคะก็ยังมีความคิดโบราณโบราณนิดนึงยังไม่สามารถที่จะคิดได้ว่ามันก็แค่ก้อนเลือดป่ะเอาออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังไม่สามารถคิดได้อย่างนั้นนะแต่ส่วนตัวพี่ฝนคิดว่าถ้าเราสอนตั้งแต่ต้นเลยอะว่าวิธีการป้องกันควรป้องกันแบบไหนป้องกันยังไงเด็กผู้ชายใส่ถุงยางยังไงถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินมาเราสามารถไปกินยาคุมฉุกเฉินได้นะมันจะได้ไม่ท้องแต่ยาคุมฉุกเฉินไม่ใช่ว่ากินบ่อยถ้าคิดที่จะมีเรื่อยๆหรือรักที่จะมีตลอดแล้วเราก็ป้องกันไปเลยฝังยาคุมก็ได้ฉีดยาคุมก็ดีกินยาคุมเป็นแผงก็ยังได้อยู่นะคะเรื่องนี้มันก็เป็นปัญหาที่แก้ยากนะพี่ฝนก็ได้แต่ทำในมุมมองเล็กๆนะคะมุมมองเล็กๆของคนคนหนึ่งที่จะแบบบอกน้องๆได้นะว่าวิธีการป้องกันที่ถูกต้องทำยังไงนะคะเพราะปัญหาโครงสร้างมันใหญ่และซับซ้อนมากนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรมากไปกว่านี้ได้นะคะสรุปเลยก็คือถ้าเราคิดที่จะทำอะไรนะคะน้องๆเราอยากจะถ่ายรูปกับแฟนถ่ายคลิปกับแฟนให้เราคิดถามใจตัวเองก่อนเลยนะถ้าเราจะโพสต์ลงอ่ะอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเราจะเสียใจไหมนะคะเพราะอย่าลืมนะต่อให้เป็น onlyfans หรือส่งให้แฟนดูอ่ะวันนึงเลิกการทะเลาะกันขึ้นมาหรือใครมาเห็นรูปเห็นคลิปขึ้นมายังไงมันก็ออกสู่สาธารณะได้นะคะแล้วพี่ฝนก็อยากจะเตือนไว้อย่างหนึ่งนะถ้าเราเห็นว่าเขาได้เงินเยอะๆโอ้โหคนนี้แหละไอดอลฉันเลยทำงานแค่ไม่กี่เดือนได้เงินเป็นหลักล้านคิดดีๆนะคะวิธีการหาเงินล้านมีเยอะแยะค่ะอ่ะเนี่ยล่าสุดเมื่อชั่วโมงที่แล้วพี่ฝนฟังข่าวนะคะเขาหาเงินได้เป็นล้านก็จริงแต่เขาจะต้องเสียเงินประกันคนละ สองแสน นะเพิ่งจะประกันได้ออกมาเมื่อชั่วโมงที่แล้วกันเองอะเงินนั้นก็ไม่ได้ได้เต็มอีกต้องเอามาประกันตัวเองอีกนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็จะไม่ทำคลิปแบบนี้อีกแล้วอ่ะแล้วทีนี้เขาจะไปทำอะไรต่ออันนี้พี่ฝนก็ไม่ทราบนะคะข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้พี่ฝนก็อยากจะบอกแค่นี้แหละค่ะถ้าเรามีเมนแล้วแล้วเราสามารถท้องได้แล้วนะคะถ้าเรามีแฟนไม่ได้บอกให้ยับยั้งชั่งใจนะแต่ถ้าเรารู้จักการป้องกันเราก็จะไม่ท้องนะคะแม่หนูไม่ให้มีแฟนแม่บอกว่าเดี๋ยวท้องหนูก็บอกแม่ว่าการมีแฟนไม่จำเป็นต้องท้องเออเห็นไหมไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์เสมอไปรอให้เรียนจบก่อนแม่หนูไม่เข้าใจทำไมแม่ต้องคิดแบบนี้ด้วยคะอันเนี้ยก็เป็นความคิดของคนยุคเก่าต้องบอกเลยว่ายุคเก่าเพราะว่ายุคสมัยใหม่อ่ะไม่น่าจะคิดแบบนี้แล้วนะคะว่าการที่เด็กไปมีแฟนแล้วจะต้องมีเพศสัมพันธ์แต่ถ้าคุณแม่เราฉุกคิดสักนิดนึงนะถ้าคุณแม่เราบอกว่าเนี่ยเราต้องรู้จักวิธีการป้องกันนะคือถ้าผู้ชายอยากมีแฟนมีได้นะคะการมีความรักไม่ใช่เรื่องผิดแต่ถ้าเราพากันไปในทางที่ดีอ่ะช่วยกันอ่านหนังสือติวกันให้เข้ามหาลัยดีๆอันเนี้ยได้ มันเหมือนโลกในจินตนาการเลยเนาะแต่ถ้าเป็นชีวิตจริงเราต้องบอกแบบนี้ค่ะถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็อย่าไปยอมเขานะลูกเราก็อย่าไปให้เขานะลูกคำว่ารักตอนนี้ไม่ใช่ว่าเธอไม่รักฉันหรอถ้าเธอรักฉันเธอต้องให้ฉันแบบเนี้ยไม่ถูกไม่ได้ถ้าพี่เป็นคุณแม่นะคะพี่จะสอนแบบนี้เลยนะแล้วคุณแม่เนี่ยก็อาจจะดูข่าวมากเกินไปนะคะแล้วก็คิดไปต่างๆนานาว่าโอ้ถ้ามีแฟนนะเดี๋ยวต้องไปมีอะไรกันแล้วไม่ป้องกันมันจะท้องแต่ถ้าเราสอนการป้องกันนะคะว่าเออลูกถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาจริงๆนะมาบอกแม่นะลูกหรือถ้าเราคิดจะรักคิดจะมีนะฝังยาคุมกินยาคุมยังไงถ้าฉุกเฉินถ้าพลาดพลั้งจริงๆเลยแบบไม่ได้ใส่ถุงยางเลยนะเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆกินยาคุมฉุกเฉินได้นะลูกจะได้ไม่ท้องอะไรแบบนี้คือมันต้องสอนการป้องกันไม่ใช่ไปห้ามยิ่งห้ามเด็กยิ่งยุนะคะพี่ฝนจะเตือนไว้อย่างหนึ่งนะไม่ว่าเกิดอะไรแล้วแต่ในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องแฟนหรือว่าตัวเราเองนะคะแค่ความคิดเราตังหงิดตังหงิดอะเราอย่าทำนะมันบ่งบอกแล้วว่าอย่าไปทำมันไม่ดีแล้วอย่าไปฝืนนะคะเอ้ยไม่มีอะไรหรอกมั้งไอ้ไม่มีอะไรหรอกมั้งนั่นแหละผลเสียมันจะตามมานะคะพี่ฝนเตือนด้วยความหวังดีเพราะพี่ฝนเคยเป็นไม่ว่าจะทุกเรื่องในชีวิตเลยอะเฮ้ยเพื่อนคนนี้น่าจะดีแต่เราตังหงิดในใจว่ามันมันมันไม่น่าใช่ปรากฏโดนแทงข้างหลังก็บ่อยนะคะหรือว่าแฟนคนนี้น่าจะดีเราต้องเปลี่ยนแปลงเขาได้สิอะไรแบบนี้สุดท้ายนะคะไม่ได้ค่ะเละเทะนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกตังหงิดใจนะคะไม่ว่าจะกับเพื่อนกับแฟนหรือแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะให้เราหยุดเลยค่ะหยุดแล้วก็อย่าทำนะคะถ้าแฟนขอมีอะไรด้วยแต่หนูปฏิเสธแต่เขายังยังอยากจะมีอะไรด้วยควรทำยังไงดีคะเครียดมากเราก็ยืนยันหนักแน่นนะคะว่าไม่พี่ฝนบอกได้เลยว่าเซ็กไม่สามารถมัดใจใครได้นะคะและเซ็กก็ไม่สามารถทำให้เขาคนนั้นรักเราและอยู่กับเราได้นะคะอันนี้แปลว่าเขาแค่อยากลองอยากมีนะคะถ้าเรายืนยันแล้วว่าไม่ก็คือไม่ถ้าเขาจะขอเลิกเราเลิกไปเลยค่ะเพราะว่าเรายังมีโอกาสที่จะไปเจอผู้ชายดีๆอีกเยอะนะคะคนนี้อาจจะไม่เหมาะกับเรานะคะแต่ถ้าเราบอกไปแล้วว่าไม่แล้วเขาก็แบบอืมไม่ก็ไม่โอเครอได้อันนี้ก็อยู่ที่การพิจารณาของเราแล้วนะคะว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะแต่ถ้าเขาทู่ซีดันทุลังจะเอาให้ได้เรายืนยันแล้วว่าไม่เราก็ควรตีตัวออกห่างและหาใหม่นะคะก็ถ้าน้องๆนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วก็จะได้ไม่พลาดไลฟ์นะวันนี้พี่ฝนก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย